ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายเกรดคุณภาพสูงๆจะไม่ยอมให้ใครมาแทนที่คุณ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ผู้หญิงคนนั้นจะต้องสามารถที่จะ support ผู้ชายได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ผู้ชายที่เป็นเกรดคุณภาพสูง ผู้ชายที่สำเร็จสำเร็จในที่นี้หมายความว่าไงสำเร็จโดยการสร้างตัวด้วยตัวของตัวเองสำเร็จโดยการกระทำของตนเองนะคะแล้วผู้ชายพวกนี้เขาก็จะวันๆเขาทำไงเขายุ่งเขามีปัญหาหลากหลายเข้ามาที่เขาต้องเผชิญอยู่แล้วถูกไหมคะเวลาที่เขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ยผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นคนที่สามารถ support เขาได้นะคะแล้วก็ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะพาให้เขาผ่านพ้นความทุกข์ยากไปได้ วิกฤตหรือปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็แล้วแต่มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปลงมือแก้ปัญหานั้นแต่การเป็นผู้หญิงของผู้ชายประเภทนี้คุณจะต้องเข้าใจแล้วว่าจะทำยังไงถึงจะ support ทางใจของผู้ชายคนนี้อันนี้เป็นหนึ่งในกฎของมนุษย์เหมือนกันนะคะกฎพื้นฐานของมนุษย์คือมนุษย์ต้องการการเติบโตเพราะฉะนั้นเวลาที่คนเรารู้สึกว่ามีคนเข้ามา support เพื่อทำให้เขาเติบโตหรือก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเขาจะศรัทธาในคนคนนี้เขาจะทึ่งในผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องเอามุมมองของผู้ชายหรอกเอามุมมองของเราเองอะถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิตเรามาคบกับเราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราชอบไหมคะผู้ชายก็คัดเหมือนที่เราคัดเหมือนกันนั่นแหละค่ะสาม key หลักๆเลยนะที่คุณจะสามารถ support ผู้ชายได้ในช่วงเวลาที่ลำบากก็คือมีเรื่องของการถามมีเรื่องของการฟังมีเรื่องของเอ่อการรู้สึกสรรเสริญซาบซึ้งเป็นสามเรื่องที่นักจิตวิทยาระดับโลกเลยเขา confirm มาแล้วนะคะอ่ะทีนี้เรื่องของการถามคือต้องถามในเชิงที่ว่าอย่าเดานะคะว่าเขาเป็นอะไรเขาอยากให้เราช่วยอะไรคือการสันนิษฐานมันช่วยไม่ได้กับการช่วย support หรือการแก้ปัญหาของคู่เพราะฉะนั้นเราจะต้องสื่อสารกันตรงๆโดยถามแต่ถามด้วยการใช้คำถามที่ฉลาดอย่างเช่นช่วงนี้เป็นยังไงอยากให้ช่วยเรื่องอะไรไหมติดขัดยังไงแล้วก็พอได้รู้หรือถามกันแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ฟันธงว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเรื่องนี้แต่ให้เสนอว่าถ้าอย่างนั้นเราแก้ปัญหาอย่างนี้ดีไหมไม่ใช่ว่าฟันธงว่าเดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันช่วยได้อ๋อมีปัญหาเรื่องเงินไม่เป็นไรเดี๋ยวเบิกให้เดี๋ยวฉันไปกู้มาให้เดี๋ยวนั่นนู่นนี่คือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นไปถามให้น่าฟังหน่อยนะคะมันจะได้น่าคุยผู้ชายถึงจะสามารถเปิดใจให้กับผู้คุณได้แล้วเวลาที่ผู้ชายนะเปิดใจอะไรให้กับผู้หญิงของเขาได้แบบหมดเปลือกไม่ต้องกลัวว่าผู้หญิงจะตัดสินเขาไม่ต้องกลัวว่าผู้หญิงคนนั้นจะไปต่อว่าเขาอย่างเช่นในเรื่องของการทำอะไรที่ผิดพลาดในงานเวลาที่เล่าให้คุณฟังแล้วคุณไม่ตัดสินเขาว่าเขาไม่เก่งเขาไม่ฉลาดเขาไม่รอบคอบแบบนี้ผู้ชายก็จะอยากจะเล่าให้พวกคุณฟังทั้งหมดเลยว่าตอนนี้เขากำลังเจอเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรที่เขาอยากจะต้องแก้ไขนะคะจะเล่าให้หมดเลยบางทีนะแค่ถามว่ามีอะไรอยากเล่าไหมคะอะไรเงี้ยผู้ชายก็จะเล่าให้คุณฟังทั้งหมดเนี่ยเวลาที่เราคุยด้วยคำถามที่มันฉลาดแบบนี้ผู้ชายนะจะเห็นว่าคุณเป็นที่สบายใจเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์อย่างที่สองก็คือเรื่องของการฟังบางทีผู้ชายไม่ได้ต้องการให้คุณเข้าไปช่วย support หรือค้นหาวิธีหรือต้องแก้ไขให้ตรงจุดบางทีแค่เข้าใจเขาและรับฟังเขานิดนึงว่าในช่วงเวลานี้เขากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ในเรื่องนี้คุณจอห์นกอตแมนเขาก็ได้ยกตัวอย่างเหมือนกันนะคะว่าในความสัมพันธ์ที่แฟนขี้โมโหขี้บ่นหน้าที่ของคุณไม่ใช่แค่ว่าสั่งให้เขาไป แก้ปัญหาเรื่องนั้น หรือหาวิธีการเธอต้องทำอย่างนี้สิเธอต้องแก้เรื่องนี้สิเธอถึงจะสำเร็จเนี่ยแล้วก็แฟนก็ไม่ได้เอาปัญหาไปแก้ไขอะไรหรอกแล้วกลับมาเขาก็จะมาบ่นอีกเหมือนเดิมว่าเขายังเจอปัญหาเรื่องนี้หรือเพื่อนทำงานของเขาเป็นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นแล้วคุณก็ยังบอกเขาอีกว่าที่ฉันให้วิธีการคุณไปคุณยังไม่แก้อีกเหรอทำไมคุณถึงไม่ทำตามวิธีของฉันความเป็นจริงแล้วเนี่ยที่เขาเอาปัญหามาเล่าให้คุณฟังเขาไม่ได้ต้องการแค่ว่าจะต้องให้คุณมาช่วยเคลียร์ปัญหาให้นะคะบางทีแค่เขาอยากระบายกับคนที่สบายใจที่สุดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ฟังหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่จะช่วย support ในช่วงเวลาที่ยากลำบากของผู้ชายประเภทนี้ก็คือแค่ฟังก็พอไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วก็คือเหมือนแบบให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจอ่ะแล้วก็ถามเขาด้วยว่าเขามีแผนหรือเปล่านะคะเราก็วนกลับไปข้อที่หนึ่งอีกเพิ่มอีกทีหนึ่งก็คือทักษะสะท้อนกลับในสิ่งที่เขาพูดและรู้สึกสะท้อนในที่นี้หมายความว่ารับรู้อารมณ์ร่วมเกี่ยวกับสิ่งนั้นโดยเคารพเขาไม่ใช่ไปตัดสินเขาว่าทำไมเขาถึงแก้ปัญหาแค่นี้ไม่ได้แค่นี้คุณคิดไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้นี่ปัญหานิดเดียวเองใจเย็นๆสบายๆคิดมากครูจะบอกนะคนไม่ชอบนะคะคำนี้อันนี้คือหลักของจิตวิทยานะคะคำว่าสู้ๆนะส่วนตัวครูที่ก็ยังไม่ชอบแล้วก็มันมีผลสำรวจแล้วนะคะว่าคำว่าสู้ๆนะใจเย็นนะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ดีมันไปสื่อถึงว่ากำลังเผชิญความยากลำบากอยู่ใช่ไหมตอนนี้แล้วก็คำว่าใจเย็นนะเหมือนกับการที่ว่าตอนนี้กำลังแบบไม่รู้ตัวเองใช่ไหมกระวือกระวาดโมโหสติแตกใช่ไหมเหมือนไปตัดสินโดยทางอ้อมเราอย่าไปให้กำลังใจคนในการที่ใช้คำพูดประเภทนี้นะคะข้อที่สามก็คือเรื่องของการชื่นชมการสรรเสริญสรรเสริญก็คืออะไรพูดแต่เรื่องราวดีๆพูดแต่สิ่งที่ดีๆของเขาอย่างเช่นอะไรเขามีปัญหาเชื่อมั่นในเขาโอ้โหเก่งที่รักเก่งฉันเชื่อเลยว่าคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้สมมตินะจำได้ไหมเรื่องราวครั้งก่อนที่เราเจอกันที่คุณเจอที่เรื่องนี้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 คุณยังผ่านมาได้เลยวิธีการของคุณในวันนั้นทำให้ฉันทึ่งจนถึงทุกวันนี้ว่าทำไมคุณถึงได้แบบโคตรเก่งเลยกับการแก้ปัญหาเรื่องนั้นที่รักจำได้ปะนะเอาเรื่องดีๆมาพูดดิสรรเสริญเยินยอเขาในเรื่องที่เขาทำได้ดีเขาเรียกอะไรอ่ะยกระดับความรู้สึกของเขาในช่วงเวลาที่เขาลำบากอะใจมันห่อเหี่ยวอยู่แล้วใจมันแบบกังวลอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าได้ยินคำสบายๆอ่ะคำลื่นหูคำที่ทำให้รู้สึกหัวใจพองโตเป็นยังไงมีกำลังใจถูกปะฮึดสู้ต่อแม้กระทั่งบางทีเรายังมองไม่เห็นหนทางเลยว่าแม่งจะแก้ได้ไงวะเรื่องนี้ปัญหาตรงนี้มันจะผ่านไปได้ยังไงวะแต่เชื่อมั่นไว้ก่อนเลยเชื่อว่าที่รักทำได้เชื่อว่าคุณได้ดีกว่านี้อีกหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ยกระดับเขาให้กำลังใจเขาเพราะว่ามันมีพลังมหาศาลมากเลยนะคะเรื่องของการชื่นชมเนี่ยการชื่นชมนี่เป็นยาวิเศษในความสัมพันธ์นะคุณรู้ปะไม่ว่าจะชื่นชมด้วยอะไรก็แล้วแต่รูปลักษณ์ของเขาวิธีการความเก่งอะไรก็แล้วแต่คุณลักษณะหรือนิสัยของเขาก็แล้วแต่มันเป็นยาวิเศษที่จะช่วยชุบชูคนให้ตายแล้วกลับมาฟื้นขึ้นอีกนี่คือการชื่นชมนะคะเพราะฉะนั้นเพราะว่าเวลาที่มีปัญหาอะไรอะยุ่งยากหรือมีปัญหาที่เขาต้องบ่นหรือไม่บ่นก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือสามเรื่องนี้ใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะเป็นสามทิปที่ช่วยทำให้ผู้ชายรู้สึกว่ามันมีพลังที่จะก้าวต่อไปข้างหน้ากับผู้หญิงคนนี้